ตอนนี้หนูกำลังจะกินไก่ไข่ไข่ไก่นกกระทาใช่ไหมคะ
แกะแกะก่อน
อันนี้แกะใช่ไหมคะ ไหนดูสิคะไข่นกกระทาเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เอามาต้มไข่แล้วนะคะ น้องแพตตี้นะคะกำลังจะแกะไข่นกกระทา จะมาจิ้มใส่ซอสกินนะคะ อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แพตตี้หนูจะกินไข่นกกระทาใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอน้องแพตตี้ช่วยกินโชว์นะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ลองไปดูกันเลยค่ะ น้องพอตเตอร์กำลังจะสอนแกะไข่นกกระทานะคะ ไหนคะหักเลยใช่ไหมคะ ค่ะไหนลองแกะดูสิคะว่าไข่นกกระทาเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ของชอบน้องพอตเตอร์แล้วก็น้องแพตตี้เลยนะคะ ไข่นกกระทานะคะ ซื้อมาจากฟาร์มไข่นกกระทาเลยโดยเฉพาะเลยนะคะ ไหนคะ อุ้ยอร่อยไหมคะ ชิมดูสิคะ
ใช่
อร่อยเหรอคะลองกินดูสิคะว่าอร่อยจะขนาดไหนนะคะ พอตเตอร์แกะได้ไหมครับ แกะได้ไหมครับไหนโชว์เพื่อนๆดูสิครับ นี่ไง ไข่นกกระทาพอตเตอร์ พอตเตอร์จับจานอ่าถ้วยไข่นกกระทาให้เพื่อนๆดูสิครับ
ใช่
นี่นี่ไข่เล็กๆเนี่ยลองลองลองให้เพื่อนๆดูสิครับว่า ไหนดูสิ ไหน นี่พอตเตอร์กำลังจะโชว์ไข่นกกระทาที่ต้มแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ไหนเอาเข้าดูสิคะมีเอาเข้าใกล้ๆหนูเลย ไหนไหนไหน นี่ไข่นกกระทาพอตเตอร์ ไหนคะ โอเคค่ะ น้องแพตตี้ก็จะโชว์ไข่นกกระทานะคะ
เราต้องค่อยๆเดี๋ยวมันจะแตก
แล้วค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกใช่ไหมครับ ได้ครับ เดี๋ยวน้องพอตเตอร์กำลังจะแกะแล้วก็จะกินดูนะครับ ว่าจะอร่อยแล้วก็จิ้มซอสใส่อร่อยมากเลยครับ ไหนลองดูสิครับ อร่อยขนาดไหนดูสิครับน้องพอตเตอร์นะคะ น้องแพตตี้ก็กำลังจะแกะไข่นะคะ หัดแกะครั้งแรกนะคะ ก็จะแกะมั่วๆนิดนึงนะคะอะลองชิมดูสิคะ อืม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เออ เดี๋ยวค่อยใส่ค่ะ นี่หนูกินเข้าปากอีกสิคะ ไหนดูดิ <laughs> นี่พอตเตอร์กำลังแกะค่ะ น้องพอตเตอร์กำลังตั้งใจแกะเลยนะคะ ไหนดูสิครับ แกะยากไหมครับ แกะไม่ยากเลยเหรอครับ นี่ค่ะ น้องพอตเตอร์แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าไข่มันก็จะไม่เป็นไข่เท่าไหร่นะคะ นี่ มีทั้งเปลือก มีทั้งไข่แดงไข่ขาวผสมกันมั่วหมดเลย แต่ก็กินได้นะคะ พอตเตอร์เป็นคนแกะเองกับมือเลยนะคะ อร่อยมาก ดูสิคะ แล้วก็ดูเปลือกนะคะ เปลือกในการแกะออกมานะคะ กินอร่อยมากเลยค่ะ น้องแพตตี้โชว์สิคะ อร่อยไหมคะ นี่ค่ะ แพตตี้ก็จะกินนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ซอสกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ไหนดูสิคะ พอตเตอร์กินไข่นกกระทาที่แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ฝีมือพอตเตอร์กับแพตตี้แกะออกมาค่ะ ไหนดูสิครับ โอ้โห เต็มปากเลยครับ แพตตี้ก็อร่อยใช่ไหมคะ นี่แพตตี้กำลังจิ้มซอสนะคะ พอตเตอร์ก็จิ้มซอสใส่เหมือนกันค่ะ เอ้ย เค็มเหรอคะ เค็มไหม เปรี้ยวเหรอ มันไม่เปรี้ยวค่ะ มันเค็มค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ ดูพอตเตอร์กินนะครับ อร่อยมากเลยไข่นกกระทาของโปรด ใส่เยอะๆใช่ไหมครับ ใส่ซอสเยอะๆ โอเค็ม โอเคค่ะ เค็มค่ะ <laughs> โอเคครับ อ่า กินกินเลยนะครับ ของโปรดพอตเตอร์กับแพตตี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่อร่อยมากเลย สองพี่น้องคู่นี้ โอ้โห พอตเตอร์โชว์นิ้วเลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ นี่ ไม่เอานี้ล่ะคะ จับดีๆค่ะ นี่พอตเตอร์อร่อยค่ะ นี่พอตเตอร์กินน่าอร่อยมากเลยนะคะ ไข่แดง ไข่แดงนกกระทาอันเล็กๆ ไหนนี่ครับ โอเค แพตตี้โชว์ท่าในการกินแล้ว อ่า โอเคค่ะ ดูพีเตอร์กินค่ะ อืม เดี๋ยวมาติดตามคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆบ๊ายบาย พอตเตอร์บ๊ายบายเพื่อนๆดูสิครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูอีกทีนะครับ ใช่ไหมครับ ติดตามรับชมช่องพอตเตอร์แพตตี้ได้นะครับ ขอบคุณครับก่อนครับ ขอบคุณค่ะ แพตตี้ขอบคุณค่ะก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ฝากอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ